น้องมุกอยู่ไหน น้องมุกอยู่มุมนู้นเหรอ เดี๋ยวไปเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เดี๋ยว เจอว่าอยู่ตรงไหน
เมล เมลฟ้าอยู่นี่เมล
กัดอยู่ไหนรอตก
มิวนั่งลงลูกนั่งลง
ลูกเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อ เขาจะแบบเดินเวียนกัน
นี่ต้องสำรวจในไหหน่อยครับ ในไหมีอะไรไหม มีอะไรของกินได้ไหมครับในไห
อ๋อพี่ ตายยืนดีๆยืนดีๆยืนดีๆก่อน
โอ้โห sound check sound check หน่อย
ยืนดีๆลูก หันมาข้างหน้านะ
นี่แค่นี้นะยังเดี๋ยวเจอเป่าของจริง นะครับนี่เขา sound check ดูครับ
สวยสวยไม่ต้องเขินลูก
พร้อมหรือยังให้สัญญาณด้วย
จ้า เดี๋ยวซื้อให้เสร็จแล้วมาซื้อให้โอเค
เซิร์ฟโปงลางอนุบาล2/1
โอเค สวยๆลูก
พร้อมนะครับ
ตั้งใจทำนะโอเค
เอาละ
ห้ามมองข้างนะมองมาข้างหน้านะลูก
โอเคไหม ตั้งค่า
เก่งมากเดี๋ยวมาซื้อให้
เตรียม music
หันมาลูกหันมา
มุก
หันมาหันมาโอเค เก่งมาก สวย หันมาลูกสวยโอเค อ้อมมานี่ไหม
เยอะอะไรเยอะแพงเลย
สวยลูกหันไปข้างหน้า
หน้าหลังหน้าหลังด้วยหน้าหลัง
โอเคสวย
เห็นป่ะ
ผู้หญิงก็รำสวย
หัว
ยิ้มดีๆลูก มองมาด้านหน้า
นอนอยู่หลังเลยนะ
สวยลูก
เออโหไปให้น้องมุกไปยืนหลังได้ไงอะ เซ็งเลย สายสุด
ผู้ปกครองรบกวนนั่งเลยครับนั่งด้วยครับ ตรงนี้ข้างหลังมองไม่เห็นนะครับนั่งเลยครับ
ๆนะ
ช่วยนั่งเลยครับ
มองไม่เห็นน้องเลย <laughs> อุ้ย